Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท พี แอนด์ ที Media เสนอ จี พี เอส เส้นทางโฟกัส จี พี เอส Cool
สนับสนุนโดยเทวันดารา รีสอร์ทสไตล์มัลดีฟส์ อยู่ก่อนถึงวัดห้วยมงคล หัวหิน
แหล่งเรียนรู้อารยธรรมโบราณ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สวรรค์สำหรับผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย
ไม่ทักทายอะไรกันมากค่ะสำหรับอาทิตย์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดที่เกือบจะเป็นเมืองหลวงในอดีตกันค่ะ และยังเป็นพื้นที่สีแดงที่คนไทยมีแนวความคิดแตกต่างกัน แต่ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังและมีอากาศที่บริสุทธิ์จนถูกขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยค่ะ เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และอนุสรณ์เขาค้อ คือสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับวันนี้ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันค่ะ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ อนุสรณ์สถานแห่งนี้พลเอกอาทิตย์กำลังเอก ผู้อำนวยการป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ทั่วไป ได้มาทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยสร้างขึ้นด้วยเงินบริจาคของประชาชนและข้าราชการทุกฝ่าย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเปิดอนุสรณ์แห่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อเตือนใจคนไทยทั้งชาติว่า ยามใดที่คนไทยขัดแย้งกัน จะต้องมีการสูญเสียอย่างผู้กล้าหาญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชีวิต ที่จารึกไว้กับองค์อนุสรณ์ จงอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ด้านตรงข้ามเป็นฐานกรุงเทพ มีลักษณะเป็นเนินเตี้ยๆ มีหลุมหลบภัย มีฐานยิงปืนใหญ่สนับสนุนการสู้รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในอดีตเป็นฐานแห่งแรก ที่ทหารไทยยึดคืนมาได้จากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และเป็นจุดวางแผนในการปฏิบัติงานวางแผนในการสู้รบ เมื่อยืนอยู่ที่ฐานกรุงเทพ สามารถมองเห็นเส้นทางคดเคี้ยวที่เชื่อมต่อกัน เห็นทัศนียภาพของอำเภอเขาค้อได้ชัดเจนที่สุด เหมาะสำหรับการถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกค่ะ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ ตั้งอยู่บนยอดเขาค้อ อำเภอเขาค้อ เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ เป็นจุดชมวิวที่มองเห็นอาณาบริเวณได้กว้างไกลมาก สร้างด้วยหินอ่อนรูปทรงสามเหลี่ยม สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของพลเรือน ตำรวจ ทหาร ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทย ให้รอดพ้นจากภัยของผู้หลงผิดคิดร้ายต่อประเทศชาติ ในเขตพื้นที่รอยต่อสามจังหวัด คือพิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อนุสรณ์สถานแห่งนี้ออกแบบโดยศาสตราจารย์ กฤษดาอรุณวงศ์ ณ อยุธยา มีความหมายแห่งขนาดและรูปทรงของอนุสรณ์สถานดังนี้ รูปทรงสามเหลี่ยมหมายถึง การปฏิบัติการร่วมกันระหว่างพลเรือน ตำรวจ ทหาร ฐานอนุสรณ์สถานกว้าง สิบเอ็ด เมตร หมายถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อันเป็นปีที่เริ่มการปฏิบัติการรุนแรงของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่นี้ ความสูง ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์กรมการท่องเที่ยว รวมถึงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางและที่พักครั้งนี้ค่ะ
ปราดเปรียว ชอบที่เขาคล่องแคล่ว และที่โดนสุดๆอะนะ เขาประหยัด
ประหยัด
น้ำมัน Honda Brio คันนี้ไง
Honda Brio ความสุขที่ลงตัว
คาดเข็มขัดนิรภัยให้หนึ่งคะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้ามสามคะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็หนึ่งคะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีกสามคะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
เก้าเต็มสิบค่ะ
เอ๊ะหายไปไหนหนึ่งคะแนนนะ
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
ชอบท่องเที่ยว กับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลายชอบวาไรตี้ยานยนต์ต้องไม่พลาดวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ฟิล์มสมัยนี้แค่กันร้อนกัน ยู วี ยังไม่พอต้องดูป๊อปด้วย Lamina Pop Series ฟิล์มสวยสุดฮิตจากอเมริกา
Lamina, the high performance window film.
ทำไมเราจะกำหนดโชคชะตาตัวเองไม่ได้ ให้ช่วยไหมครับ
ตอบสนองเหมือนใจคิด Chevrolet Cruze
ผมจำวันแรกที่นี่ได้ดี ที่นี่เป็นเหมือนบ้าน โรงเรียน แล้วก็ป่าด้วย ผมมีเพื่อนเยอะ นี่ก็เพื่อนผม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดพลังงานความร้อนร่วม นี่คุณหุ่นยนต์ servo robot ส่วนนี่คุณเตาเผาอุณหภูมิสูง
ทุกสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง ทุกเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ค้นพบโลกในมุมใหม่ สู่อิสระแห่งการขับเคลื่อน ให้ทุกสิ่งตอบรับดังใจ ผสานเป็นหนึ่งกับความสะดวกสบาย ทุกรายละเอียดสู่ความสมบูรณ์แบบ Honda Civic ใหม่
ความสุขที่ทุกท่านหาได้บนเกาะภูเก็ต กับรีสอร์ทที่ร่มรื่นริมชายหาด พร้อมสรรพทุกความต้องการ อยู่ใกล้สนามบินภูเก็ต ไม่ไกลจากตัวเมือง สุนทรียภาพของการพักผ่อน กับจันดารารีสอร์ทแอนด์สปาภูเก็ต